เราได้โอกาสอันประณีตนี้นะคะ เพราะมีผู้นำคือเจเนนดรา ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท มหาโพธิทัวร์แอนด์ทราเวลใช่ไหมคะ ค่ะ ได้พาพวกเรามาด้วยจิตนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยว่า พระรัตนตรัยนั้นมีค่า และท่านผู้นี้ล่ะค่ะ ได้ร่วมกันเจริญกุศลกับพระอาจารย์ พระอาจารย์จิ๋วใช่ไหมคะ ในการร่วมกันดูแลวัดคือวัดป่าพุทธคยาค่ะ ความนอบน้อมที่เขามีต่อพระรัตนตรัยนั้น จึงอดทนเดินขึ้นมาณที่นี้ ขอเรามีจิตร่วมกันอนุโมทนาในมหากุศลของท่านผู้นี้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้มากระทำกิจให้เหล่าสัตว์ในถิ่นอันประเสริฐนี้ได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐ คือได้เข้าถึงโลกุตตรมรรคอันประเสริฐ คือ โสดาปัตติมรรค สกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค อรหัตตมรรคเป็นที่สุดค่ะ ซึ่งแน่นอนเป็นบริวารที่มีจำนวนมากที่จะเผยแผ่พระสัทธรรมต่อไป ซึ่งการเผยแผ่พระสัทธรรมจากบริวารของท่านนั้นสามารถแผ่ไปได้เป็นจำนวนมากค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศในโลกสาม ผู้กระทำพุทธกิจอันประเสริฐไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่าด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ